ทศกัณฐ์ก็น่าจะหัวใหญ่ละทศกัณฐ์นี่เล็กๆนี่ เพื่อนๆพี่ๆเวลาซื้อระวังนะครับเขาชอบเอาฮกหลงมาหลอกขายนะครับถ้าถูกๆบอนสีชมพูทวีปนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ชมพูทวีป คือร่างสมบูรณ์นะครับ นี่เห็นไหมเทพอักษราด่างบอนกาบนะครับ นี่ ดูครับเห็นไหมเทพอักษราบอนกาบ ด่างแล้วนะ อ่าฮะ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้ แดดดีมากเลยนะครับฝนก็หยุดแล้วดูครับโอ้โหบอนสีได้แดด สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ตั้งโกโดเกเดกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> บอนสีได้แดด อ่าวันนี้ก็มี แนะนำมานะครับว่า พี่เบิร์ดครับ พี่เบิร์ด อ่าอัปเดตบอนสีต้นแม่พันธุ์ให้ดูหน่อยครับนะครับโอ้โหสวนบอนสีเบิดชัย เห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วก็ จะพลาดได้ไงครับเราก็จะอัปเดตบอนสีแม่พันธุ์ที่เรามีประมาณแปดร้อยกว่าต้นให้ดูนะครับ <laughs> มีไม่ถึงหรอกพูดเล่น มีแค่นี้ตู้เดียวนี่แหละ แล้วก็เปิดเข้าเปิดออกเปิดไปเปิดมาทุกวี่ทุกวันนี่แหละครับก็ตู้นี้แหละนะครับ นี่ครับบอนสี แม่พันธุ์ของเรานะครับ นี่โอ้ดูนางรากสด นี่เขาเป็นเหมือนแบบหางแบบโอ้โหหางนกเลยนะเนี่ยนี่ครับ นางรากสดก็ยังเจริญเติบโต ขึ้นมาอย่างดีนะครับ นี่ นี่อันนี้หน่อเท้าลำไพนะครับอาคิวต่อไปจะผ่าหัวเท้าลำไพ แต่ต้นหน่อนี้ผมจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับเพราะว่าดูแข็งแรงมาก แล้วก็สวยด้วย เท้าลำไพต้นนี้ก็ดูโทรมแล้วนะครับดูครับ นี่ผมก็ผ่าหัวไปเยอะแล้วนะนพเก้านี่ก็ผ่าไปแล้ว นะครับเดี๋ยวรอเลยนะครับนพเก้ากำลังงอกแต่ตอนนี้ใบใหม่เขางอกออกมาแล้วนะครับ นี่ คิวต่อไปก็เป็นนี่ครับนารีบูรพา นี่เป็นมหาเศรษฐีเนาะแล้วก็ ศิลาหุ้มทองนะครับก็จะผ่านะครับ คิวคิวแรกนี่ขอเป็นเท้าลำไพก่อนเอามาแยกหน่อแล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวเราจัดส่งเขา อ๋อตอนนี้เท้าลำไพนี่ สวยครับ เขาเริ่มแก่ละแก่แบบ จัดมากเลยครับดูครับแล้วเริ่มโทรมละเพราะว่า ใบใหม่ที่งอกออกมานี่รู้สึกว่าจะเริ่มเล็กกระจิตลิดติดเดียวแล้วนะครับเนาะ นี่ก็เป็นธาตุบางแก้วนะครับเดี๋ยวผม ขยับ เพราะว่าธาตุบางแก้วจะได้แสง นี่ครับธาตุบางแก้ว อ่าเนี่ยครับมันก็รอคิวผ่าอยู่นะ ดูทศกัณฐ์ครับกัดสีสวยแล้วนะครับดูใบใหม่มาก็กัดสีละ มีหน่อแล้วด้วยทศกัณฐ์หนึ่งหน่อ ว่าจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ทศกัณฐ์ก็น่าจะหัวใหญ่ละทศกัณฐ์นี่เล็กๆนี่ เพื่อนๆพี่ๆเวลาซื้อระวังนะครับเขาชอบเอาฮกหลงมาหลอกขายนะครับถ้าถูกๆดูสิ เนี่ยครับต้นเล็กทศกัณฐ์เนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือนฮกหลงมาก เราจะดูแยกไม่ออกเลยสะดงสะดือสะโพกก้านอะไรเหมือนหมดนะครับ โตมาเราถึงจะรู้เพราะว่าทศกัณฐ์เป็นบอนสีที่ เวลาโตมันถึงจะสวย เล็กๆไม่สวยหรอก ไม่เหมือนบอนป้ายไม่เหมือนพวก อับสรนางลากสด ธาตุบางแก้วเท้ารำไพอะไรพวกนี้เขาจะสวยแต่เด็ก เราจะดูออกนะครับนี่แหละครับบอนสีแม่พันธุ์ผมก็มีประมาณนี้แหละ นี่ครับนอกนั้นก็ผ่าหัวอะไรไว้ เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำเสนอนี่ให้ดูนะครับ นี่ นี่บอนสีชมพูทวีปนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ชมพูทวีป คือร่างสมบูรณ์นะครับชมพูทวีปเป็นไม้ป้ายเพื่อนๆจะเห็นนะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหม เป็นป้ายนะครับแต่ถ้าเขากัดสมบูรณ์ดูครับ จะมีสีชมพูอยู่ตรงกลางนะครับชมพูทวีป สวยครับอันนี้คือชมพูทวีปนี่สวยแต่เด็กจริงๆ แล้วเวลาเราซื้อแบบไม่ป้ายมานะครับถ้าเป็นแบบไม่ป้ายอ่ะ มันจะเป็นเขียวแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆ นี่ครับเขาจะเป็นร่างสมบูรณ์ เขาก็จะกัดสีชมพูสวยนะครับชมพูทวีป นี่ เนี่ยครับเลี้ยงบอนสีอ่ะมัน คือมันสนุกครับมันเราได้ดูได้ลุ้นได้เลี้ยงเฮ้ยมันจะนี่ไหมนั่นไหมนะครับ ดูใบนี้ครับป้ายนิดเดียว แต่ดูกัดสีแบบสวยครับ ชมพูทวีปต้นนี้ก็น่าจะหัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะทำการผ่านะครับ ผ่าพวกนี้ก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็สวย วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้แหละครับนะตู้แม่พันธุ์ของผม <laughs> ก็อันเทพๆก็มีเล็กนิดเดียวนะครับเดี๋ยวว่าจะ แบ่งขายนะครับเนาะเออ เทพอักษรานะครับ รอได้เลยนะครับก็ไม่มีการจองนะครับเนาะเพราะว่า ถ้าจองมาแล้วคือลายอะไรมันเยอะนะครับ ผมทักไปไม่ได้นะครับ คือมันจะไหลไหลแล้วมันหายไปเลยนะครับนี่ เห็นไหมเทพอักษราด่าง ใบใหม่ก็ด่างนะครับ เนี่ย นี่เห็นไหมเทพอักษราด่างบอนกาบนะครับ ใบใหม่ออกมาก็ด่าง เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอมีสัก ใบสองใบเดี๋ยวเปิดแบ่งให้นะครับ นี่ ดูครับเห็นไหมเทพอักษราบอนกาบ ด่างแล้วนะ อ่าฮะ รอได้เลย มีหลายต้น ราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับ อันด่างก็ จะแพงนิดนึง อันที่ยังไม่ด่างเอาไปลุ้นด่างเอาก็ถูกหน่อยนึงนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ไม่มีอะไรมาก พาชมนะครับ บอนสีที่เราเก็บสะสมไว้มาเนิ่นนานแสนนาน ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวดูศิลาเพชรต้นนี้ครับนี่ก็ใกล้จะผ่าหัวแล้วนะ ศิลาเพชรนี่ก็สวยนะครับ ไม่แพงด้วยนะ ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับ วันนี้สวัสดีครับ